สวัสดีค่ะก็จะมารีวิวโต๊ะนะคะ ก็คือนี่สามโต๊ะยาวไปอย่างนั้นเลยนะ โอเค ก็อันนี้เป็นโต๊ะแพ็คของ อันนี้ก็จะเป็นพวกที่เก็บตัวปั๊มวันที่นะคะ นี่เป็นกรรไกรนู่นนี่นั่นนะคะกระปุกเก็บมีชั้นใส่ของ มีนี่นะ คลิปนี้ยาวเกินต้องขอโทษไม่แน่ใจไม่แน่ใจมีเป็นพวกกระดาษโน้ตเนาะ อันนี้เป็นถุงพัสดุที่มิงสั่งของก็อันนี้คือเรายังไม่ได้ทำสลามให้นะคะ เพราะว่าของมันยังไม่ครบนะอุปกรณ์กระปุกมันยังไม่มานะ อันนี้เป็นซองกระดาษหนังสือเรียน อันนี้เป็นพวกถุงพัสดุ นะคะนี่ อาจจะมืดๆนะ อันนี้เป็นแบบกล่องกับสกุชี่ homemade นะ อันนี้เป็นที่เก็บเงิน นะคะ แล้วจะเป็นพวกคิดเลข กระดาษโน้ต อันนี้เป็นออเดอร์ของที่เพื่อนสั่งนะคะออเดอร์ อันนี้สกุชี่ที่ขายมีสองอันนะ อันนี้เป็นตัวอย่างสินค้าที่ทำเอง อันนี้เป็นของแถม นี่ก็เป็นของแถมโคมไฟเปิดอยู่ อันนี้ เขียนปากกาไฮไลท์ที่เก็บปากกาไฮไลท์นี่เป็นแป้งทำสลามนะไม่ไม่ให้ดูนี่เป็นกาวค่ะ อันนี้เหลือสองกระปุกอันนี้หมดแล้ว นี่เหลือนะเป็นน้ำเปล่า อันนี้ผงสีจันทร์ค่ะ ก็ซื้อมางันๆนะคะ ใส่ทำเล่นในน้ำเปล่ากินเอง นี่เป็นนี่ชั้นนะนี่โทรศัพท์ ด้านล่างจะเป็นอุปกรณ์ทำสลามเนาะ ส่วนโต๊ะนี้ค่ะ ก็จะเป็นพวกดินสอเป็นโต๊ะทำการบ้านเนาะ ดินสอกาว ที โอ เอ เหลือน้อยมาก กระจกคริสตี้ นี่ พวกสี สลามทำเองเป็นเดโคเทปนู่นนี่นั่นดูนะ นี่จะเป็นชั้นใส่ของ อันนี้เป็นที่เก็บสกุชี่ที่เก็บของนะคะ โอเค ใต้ล่างใต้โต๊ะก็จะเป็น ของขายเนาะ เนี่ยก็จะมีเป็นพวก rubber wrap อันนี้ไม่ได้ขายโอยแพ็คนะ อันนี้เป็นพวงกุญแจ มีกระเป๋าดอยตุงกระเป๋าดอยตุงนี่เหลือหกใบนะคะ ก็มีของต่างๆนะ ก็โอเค มีแค่นี้นะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย ก็คลิปสั้นๆนะ